แจ้งข่าวคุณอัจฉริยะครับวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลานะครับ สองห้าหกห้า เวลา สิบนาฬิกาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์จะยื่นหนังสือร้องผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสขอให้มีคำสั่งนะครับตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงพลตำรวจตรีกิตติศักดิ์จำรัดประเสริฐอดีตผู้การหนองคายปัจจุบันอยู่ร้อยเอ็ดร่วมกับพันตำรวจเอกธีรวุฒิวงศาอ้วนอดีตผู้กำกับนะครับท่าบ่อร่วมกันร่วมกับบังคับสั่งให้พนักงานร่วมกันนะครับบังคับสั่งให้นะครับพนักงานสอบสวนสภ.ท่าบ่อแก้ไขบันทึกการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดนลข หนองคายอันเป็นเท็จและตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง พันตำรวจโทภัควัฒน์วันสนุก พันตำรวจโทเหรียญชัยศรีเชียงสา พันตำรวจโทสุริยะเต่าทองที่ลงมือลงลายมือชื่อร่วมกันจับกลุ่มอันเป็นเท็จในคดียาเสพติดที่สภ.ท่าบ่อประสานงานโดยคุณอัจฉริยะนะครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวความคืบหน้าที่คุณอัจฉริยะแจ้งมานะครับว่าพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยคุณอัจฉริยะเนี่ยจะไปยื่นหนังสือร้องต่อผบตรนะครับผบตรเนี่ยก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสขอให้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงกับพลตำรวจตรีกิตติศักดิ์จำรัดประเสริฐอดีตรองผู้การของหนองคายนะครับปัจจุบันอยู่ที่ร้อยเอ็ดร่วมกับพันตำรวจเอกธีรวุฒิวงศาอ้วนอดีตนะครับผู้กำกับท่าบ่อร่วมกันนะครับบังคับสั่งให้พนักงานสอบสวนสภ.ท่าบ่อแก้ไขบันทึกการจับกุมค้ายาเสพติดก็อันนี้คือความคืบหน้าที่คุณอัจฉริยะไอ้นี่มายังไงมีข่าวอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังครับ